สวัสดีค่ะ ญาติกาจะทวนงานของญาติกาอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ยกในคลิปของ วันที่ 5 นะคะ ให้พี่ๆได้ดูอีกชัดๆนะคะ เพราะว่าญาติกาเข้าใจนะคะ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นการซื้อผ้าหรือว่าการที่เราจะตัดสินใจซื้อสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่ง เราต้องดูนะคะ ในเรื่องเนื้อผ้า อันนี้เนื้อผ้าที่พี่ๆจะดูได้นะคะ ลายจะชัดเจนนะคะ ญาติกาจะไม่ได้เรียงนะคะ พี่ๆในวิดีโอที่ญาติกาได้ถ่ายนะคะไปนะคะ แต่ญาติกาอยากให้พี่ๆนะคะ ได้เห็นลายให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ เพราะว่าญาติกานะคะ คือค้าขายเพื่อที่จะต้องการนะคะ ให้ลูกค้าได้ของที่รับเราไปแล้วนะคะ คือได้แล้วก็มีความสุขในการซื้อนะคะ เราจะได้ไม่คิดว่าเป็นการนะคะ หลอกซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจซื้อสินค้านะคะ ญาติกาก็จะให้พี่ๆนะคะ ได้ดูชมนะคะสินค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นผ้านะคะ ก็คือเป็นผ้าหน้านางนะคะ เรายังไม่อาบน้ำยานะคะ ถ้าอาบน้ำยาไปแล้วเนื้อผ้าก็จะมีความนุ่มกว่านี้ ที่เนื้อผ้าแข็งนะคะ หรือไม่ได้แข็งนะคะ มันคือความแน่นของเนื้อผ้า พี่ๆดูนะคะ มันคือความแน่นของเนื้อผ้า ที่ทอด้วยมือนะคะ สังเกตจากการทอด้วยมือนะคะ อันนี้เป็นการทอมือนะคะ ญาติกาอยากให้พี่ๆนะคะ ได้เห็น อย่างชัดเจนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจซื้อนะคะ ดูสีนะคะ ดูความสวยนะคะ ก่อนนะคะ อันนี้เป็นผ้าผืนหน้านางนะคะ เดี๋ยวผืนถัดไปนะคะ ญาติกาก็จะขอยกนะคะ ผืนถัดไปค่ะ ค่ะ ผืนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นผ้าลายดอกมะเขือนะคะ อยากให้พี่ๆได้เห็นถึงการทอเนื้องานนะคะ เนื้องานแน่นนะคะ เนื้องานแน่นแล้วก็สวยนะคะ ดูทั้งลายเต็มนะคะ ให้ชัดๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อประกอบนะคะ การตัดสินใจของพี่ๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งพี่ๆจะให้ญาติกาถ่ายรูปให้ดูหน่อยนะคะ แต่ว่ากล้องมันอาจจะเพี้ยนนะคะ ญาติกาก็อยากให้พี่ๆได้เห็นนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะได้ซื้อไปแล้วนะคะ จะไม่มีความว่าเสียใจนะคะ ต่อไปนะคะเป็นลายตะขอนะคะ ก็คือพี่ๆสามารถดูได้เลยนะคะ ว่าเนื้องานของญาติกานะคะ คือเป็นผ้าทอบ้านสวายนะคะ ที่ พี่ๆหาแถวจังหวัดสุรินทร์นะคะ จะได้เป็นเนื้องานที่เป็น6ตะกอที่ทอมาจากกี่กระตุกนะคะ จะเป็นเนื้องานที่แน่นแบบบ้านสวายนี้นะคะ ญาติกาฟันธงเลยฟันธงเลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าหาค่อนข้างยากมาก แล้วราคานี้นะคะ พี่ๆจะหาไม่ได้เลยนะคะ เพราะส่วนมากแล้ว จะเป็นราคาที่เขามาเอาไปต่อนะคะ แล้วก็จะเป็นราคาที่สูงขึ้นมากๆนะคะ อย่างหน้านางยติกาเคยไปเห็นนะคะ เขาขายเกือบ 5,000 นะคะ ผืนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลายฉัตรนะคะ ลายฉัตร เดี๋ยวดูให้ดูเต็มๆนะคะ นี่นะคะ ลายฉัตรนะคะ จะสวยมากๆนะคะ เนื้อผ้าเขาแน่นมากเลยนะคะ ผืนนี้ตัวเองยังชอบเลยนะคะ ว่าเนื้อผ้าแน่นแล้วก็สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ สีนะคะจะไม่เพี้ยนไปจาก ที่ดูเลยนะคะ ผืนถัดไปค่ะ ผืนถัดไปเป็นลายมะเขือ อันนี้ ตัวยติกาเองก็ชอบนะคะ เป็นลายมะเขือ มะเขือใหญ่นะคะ เนื้อผ้านี่สวยมาก เนื้อลายสวยมากเลยนะคะ ยติกาอยากให้พี่ๆได้ทบทวนได้ดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะคะ ดูการทอนะคะ ดูขอบด้านบนล่างนะคะ ดูเนื้องานนะคะ พี่ๆสามารถพิจารณาดูได้นะคะว่าเนื้องานของยติกานะคะ จะไม่เหมือนกับเนื้องานของที่อื่นนะคะ เนื้อผ้าผืนนี้อันนี้เป็นผ้า4 เมตรนะคะ มีความนุ่มนวลสวยมากเรื่องเนื้อผ้านะคะ เรายังคงมีเอกลักษณ์ของความเป็นบ้านสวายนะคะ ที่เนื้อผ้านุ่มนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ อันนี้คือผืน4 เมตรนะคะ จะตัดก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะเป็นลายมะเขือนะคะ ลายมะเขือแต่ออกอยู่ที่โทนสีม่วงนะคะ ลายมะเขือโทนสีม่วงนะคะ สีสวยงามมากๆ เกติกาอยากให้พี่ๆนะคะ ได้เห็น แบบชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น6ตะกอนะคะ ก็จะเป็นลายพริกไทยลายลูกแก้วอะไรก็ว่ากันไปนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้องานนะคะ ดูสีนะคะ ความสม่ำเสมอ อันนี้นะคะก็คืองานทอมือ เป็นเรื่องปกตินะคะ อาจจะมีความผิดพลาดนิดๆหน่อยๆบ้าง เพราะว่างานของเรานะคะ จะเป็นงานทอมือที่เนื้อนุ่มมากๆนะคะ เนื้อนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็สวย ไม่ใช่นุ่มแบบเละนะคะ อันนี้นะคะจะให้พี่ๆได้ดู ชัดเจนของความอลังการของงาน ลายหงส์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลายเรือหงส์ผืนนี้นะคะ พี่ๆดูนะคะ นานๆนานมากๆนะคะ จะมีลายเรือหงส์แล้วก็มีเชิงแบบนี้นะคะ ที่จะผ่านเข้ามาสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานที่สวยมากๆนะคะ งานที่สวยมากๆนะคะ ในราคาประมาณนี้นะคะ พี่ๆยติกาบอกเลยนะคะ ว่าพี่ๆไม่สามารถที่จะไปหา ที่ไหนได้นะคะในเนื้องานราคาประมาณขนาดนี้ที่ญาติกาขายราคาประมาณขนาดนี้เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นแหล่งของผ้าผลิตเนาะมาซื้อที่แหล่งแพงก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงละนะคะถ้าแหล่งแพงเราก็คงไม่ต้องมาซื้อที่แหล่งละซื้อที่ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นการมาซื้อที่แหล่งนะคะก็จะได้ราคาที่พอที่จะซื้อได้ค่ะก็คือราคาพอสมควรนะคะแต่ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้นะคะเส้นไหมอะไรก็ขึ้นนะคะชุมชนเขาก็ขึ้นราคานิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเป็นลาย กุญแจ6ตะกอเหมือนกันนะคะเนื้อผ้าพี่ๆไม่ต้องห่วงนะคะพี่ๆที่เคยรับผ้าของญาติกาไปนะคะพี่ๆจะทราบเลยนะคะว่าผ้าของญาติกานะคะจะมีลักษณะ พิเศษกว่าคนอื่นแล้วใส่ไปแล้วก็คือสวยนะคะทุกท่านนะคะก็คือ หลังจากที่ส่งไปแล้วนะคะญาติกาก็จะได้รับคำชมเสมอนะคะพี่ๆจะส่งข้อความมาบอกนะได้รับผ้าแล้วนะผ้าสวยมากๆเลยนะคะอันนี้ก็คือลายสไลด์นะคะก็คือให้ดูลายเต็มเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เป็นการประกอบการซื้อพี่ๆจะได้ไม่ต้องสงสัยแล้วก็จะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องว่าอ๋อโอเคนะ เราได้ดูอย่างชัดเจนแล้วนะว่าที่น้องเขาลงในคลิปนะคะว่าเป็นผ้าประมาณอย่างเงี้ยคือลายเต็มเป็นแบบนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ